สวัสดีครับ วันนี้ทาง BPO นะครับก็จะมาแนะนำคันใหม่นะครับ มาในแบรนด์ไซโก้นะครับ รุ่น Master Sniper นะครับ ก่อนอื่นมาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ถุงสีแดงดูโดดเด่นเลยนะครับคันนี้นะครับ มาในความยาว6ฟุต9นะครับ สำหรับตีเหยื่อปลอมตกปลาช่อนปลาชะโดปลากระสูบเป็นแบงค์กาไฟนะครับ ด้ามยาง foregrip ออกแบบมาสีดำแดงดูดีเลยนะครับ รุ่นนี้ ความยาว6ฟุต9เวท 10-20 ซึ่งใช้งานได้ครอบคลุมนะครับ ออกแบบได้อย่างลงตัวทั้งความยาวด้าม ตูดคัน รีซีทสีดำพ่นสีนะครับ ไกด์ทั้ง bait ทั้ง spin ให้มา7+1 รวม top นะครับ7+1 ตัว ตีเหยื่อทำระยะได้ดีนะครับ รุ่นนี้ราคา 690 บาท สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าอุปกรณ์ตกปลาชั้นนำนะครับ และรุ่นนี้นะครับก็เพื่อความมั่นใจของนักตกปลานะครับ ทางเราได้คุยกับทางร้านค้าอุปกรณ์ตกปลา โดยสามารถให้น้าๆนักตกปลานะครับ ทดสอบคัน โดยการยกน้ำขวด 1.5 ลิตรนะครับ ซึ่งมีน้ำหนัก 1.5 กิโลนะครับ ในมุม 45 องศาตามในคลิปนะครับ เพื่อความมั่นใจในตัวแบงค์นะครับ โดยที่ทางร้านอุปกรณ์ตกปลาจะถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับ ถ้าคันเกิดหักหรือมีปัญหามีตำหนิ ทางร้านจะทำการเคลมกับทางบริษัท BPO ได้เลยครับ